มานี่ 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 มานี่มา ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปกันนะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปเลย มานี่กัน ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูป อย่าเล่น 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 อย่าไปโดน มันสะเทือน มันสะเทือน ระวังตกค่ะ ระวังตกนะลูก ป้าลูกก่อนค่ะลูก ค่ะ วันนี้หนูพูดอะไรได้บ้างคะ หืม วัวกินหญ้า
โอจินา
ปลา
บา
วัว
วา
อะไรอีกชอบ
พอ
ยา
ยาย
ยาย ตา
บะ
ป๊าแม่
ชี
แม่
ชี
แม่ก่อนแม่ก่อน แม่ พูดก่อนแม่ กิ๊บไม่ใช่แม่
จิบ
แม่
ยิบ
แม่
ยิบ
แม่ แม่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  แม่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  พูดก่อนนะแม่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  ยิ้มหวาน
ไม่ ไม่
ปั้นไหนปั้นดูไหมทำปากนี่ปั้นไหน อ่ะปั้นทำตาแบบไหน ตาแบบไหน ใครสอน
วะ
ปะไม่รู้เรื่องเลย ไหนรถพูดคำว่ารถ ใครขับรถใครขับรถ
บะ
อ๋อแล้วปั้นทำอะไร
วะ
ปั้นนั่งบ่ ไอ้ยิ้มหวานนะยิ้มหวาน โอ้ โอ้ยิ้มหวาน โอ้ยิ้มนานจังเลยยิ้มนานจังเลยเหงือกแห้งแล้วเหงือกแห้งแล้ว สวัสดีค่ะ
วี ชาป้า ซีบี จี ซี บี ซี
B C
บี ซี
C
บี ซีบีบี
C C
ซีบี
ปลา ปลา
บา
ปู
บู บู
ปู
บาบา
ปูปลา
ซี บี
B แล้วก็ C
ซี
B แล้วก็ C
ซีบี ซีบีบา
น้ำลาย ปลาปลาลิ่ม
เตีย
ปลาลิ่ม
ชอจิบะ
ปลาลิ่ม
ชัว
ได้ไก่เหรอ
ชอไป กิน
กินอะไร
กิน
ชอบไหมนี่ชอบไหม
เช
ชอบไหมคะ ขันพูดก่อนขัน ไม่พูดละ ไม่พูดละยิ้มไหม ยิ้มไหมยิ้มหวาน
เจอ
สวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย สวัสดีกันด้วยสวัสดีค่ะ เยี่ยม สวัสดีจ้า เดี๋ยวพาทุกคนดูต้นไม้นะจ๊ะ เดี๋ยวตกนะลูก เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชม เห็นไม่ชัดเลยอะ ดอกกุหลาบกำลังจะดอกแล้วนะจ๊ะ ทำไมมันซูมไปไม่ชัด นี่คือต้นมะละกอหนึ่งต้นกำลังจะออกผลแล้วนะคะ
ไม่
ระวังเสา
ไม่
บ๊ายบาย
บาย
จุ๊บจุ๊บ ไหนไม่เห็นคนเลย กอไก่ กอเอ้ย กอไก่ รถบันไดรถล้ม ใครทำรถล้ม
นี่บ้าบ้า
ไม่ใช่ หนูค่ะ <laughs> ป้าไปทำงานค่ะ ยกขึ้น ยกขึ้น ยกแบบไหน โอเค โอเค เล่นเบาๆ ค่ะ นี่ อู้ โอ้ ติดละ ปานเบาๆ ใส่รองเท้าด้วย ไปใส่รองเท้า ไหนรองเท้าหนูอยู่ไหนคะ ดูจะไปไหนต่ออีกอ่ะ รอแม่ก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อน รอแม่ก่อน ปิดค่ะ เดี๋ยวแมงสาบเข้า อันนี้มือปะ ลงมาก่อน ลงมา ไม่ต้องกระโดด เออ แม่ก่อน ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขึ้น อย่าเพิ่งขึ้น เดี๋ยวแม่กวาดก่อน ไปไหนคะ นั่งนั่งนั่ง นั่ง โอเคค่ะ โอเค อ่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ แม่กวาดก่อน โอ้โห อ้วนมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณวิดีโอนี้นะ ที่ทำให้ฉันรู้ว่า ฉันอ้วนมากเลยค่ะทุกคน ตก ตก ค่อยๆ ไม่อยู่ อันนี้วิธีฝึกทำให้ไม่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ ก็คือสลับก็ยังสับสนอยู่ หนึ่ง สอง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 
มา ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊า
ปั้น แมวดำนะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เล่น ยกนี้เราจะซักผ้ากันนะคะ
小心，小心。